สรุปสาระสำคัญจากเสวนาวิชาการ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการปรับเปลี่ยนพัฒนาการดนตรีและนาฏกรรมของชาติ พุทธศักราช 2468 ถึง 2477 วิกฤตและโอกาส รัชสมัยแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นห้วงเวลาที่ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งภายในและภายนอกในขณะที่ประเทศประสบภาวะเงินฝืด ตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกหลังสงคราม พระองค์ทรงดำเนินนโยบายเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการบริหารระบบราชการให้สอดคล้องกับงบประมาณแผ่นดินที่มีจำกัด ดังนั้นการใช้งบประมาณจึงเป็นไปเพื่อสิ่งที่จำเป็นมากกว่า ซึ่งทำให้งานด้านศิลปวัฒนธรรมได้รับผลกระทบอย่างมาก พระองค์ทรงเห็นคุณค่าและความสำคัญของการสืบทอดค้ำจุนศิลปวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้ธำรงรักษาและสืบสานต่อไป หนังสือเล่มนี้จึงจัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับพระปกเกล้าศึกษาด้านดนตรี และนาฏกรรมให้ผู้อ่านเข้าใจอย่างแพร่หลายสู่สาธารณะและผู้สนใจต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น